วมาดีเด้อแม่พี่น้องให้คู่จอดเปิดคลิปให้พี่น้องป๊ปนี่ไปเก็บบักหนามเขออาเอาชิบไปถ่ายคลิปไปกว่าท่านท้องเผาเดิยวฮะยังเอากระเจี๊ยงไปก่อนกระเจี๊ยงหน่อยนะมีไหมปะโดนระบิดเด้อหน่อยเช้าเพื่อขึ้นนะพี่น้องก็ได้กระเจี๊ยงป้าจะเช้าไม่เห็นจังได้กินฉิบเปิลปลาหรือ <c oughs> ว่าเก็บบวปลา่ายคลิปก่อนถ่ายคลิปจังส้ฉิบเปิลนะนว่าท่นนะพี่น้อง ยนี่ยพี่น้องอันนี้เป็นเดี๋ยวปีใหม่สิพาไปรีวิวต้นมักหนาเนาะพี่น้องอุ้ยมีตุลหมักใหญ่ด้วยตุลมานี้มันบาดเรื่องมาก่อ่าม่นห่าพอดีพอดีกินเนาะเอือจ่อยเนาะอ่อนอ่อนเนื้อเนาะอ่อนพอดีกินเนี่อ่อนพอดีกินนี่เป็นเมล็ดพันธุ์จากข้าวบานนี่เป็นเมล็ดพันธุ์ทังไทยเอือจ่อยคอเห็นจะ FC ผักมาหายดิแม่นคอยเห็นเนี่ยสะอาดเออโมเดลใจไป FC ผักมาหายดิคอยซื้อเองเพราะว่า คอยซื้อมากมันก็ไลหลายแต่เราคอเห็นเขาว่าแท็กซีผาเพราะเห็นมีเครื่องปลูขะนะเพราะปาอยู่ฝั่งไทยเพิ่นให้เงินตอนน่ะพันหนึ่งให้ซื้อของปลูกึงซื้อของปลูก็แล้วซื้ออีหยังซื้อย่างอะไรคอยซื้อมาแบบไรไรหลายแต่บางปีน่ะแม่ขนาดนี้มันจะงเงาหวานเท่าบรเห็นไหมแบบของของสุพรรณกับมีหมากหมากเปาะนะเขาเขาไ่เคยเห็นหมากหนังเยาปานนี้จักเตอ ค่อยว่าอันนี้เมล็ดพันธุ์พังไทยเด้อพี่น้องนะหมากเงาหมากดีจังสียู่ลาเราเคยเห็นจากเธอมาสิบผ้ากันไปเอาเพื่อขืนพี่น้องก็เลยมาถ่ายคลิปนาวุธนี่ย้ำเสียมือนนี้คือฝนสีตกนี่เนาะคืมคืมพี่น้องโอ้โหพี่น้าไม่หน้าบ๊อบบี้ประตกมุ้งนางมันจะเขาเคือเปิด บรรยากาศนิ่ม <screws> สับไทยขีบบรรยากาศเถื่อนมาดำหน้าบอกเมนมาดำหน้าโอ้เมื่อนี่ประแงงดำหน้าอะพี่น้องแล้วก็แล้วก็จักอะไรแต่ว่าเมื่อนี้พี่แม่คือโบสีบบเดลงซอยพี่น้องนะหนาสิเป็นเมือนะเพราะว่ามื่อในข้าพี่อยากนะเมื่อนี้สิไปอันนี้สวนไปเปิดทานสวนแต่ก็มีเบียกหน่อยหนึ่งโอ้แล้วขาดหน้าว้ซองให้มื่อนาจังสิลงซอยซะพี่น้องเมื่อนี้ข้าพี่อยากนะ เดียวสีผ้าไปเบ่งต้นมกนักงามเลยพี่น้องต้นมกนักงามแล้วก็สิไป้ามเพื่อขืนเลยพี่น้องบรรยากาศยามสาวอยู่ในป่าตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณหกโมงไปไปลายแล้วพี่น้องหกโมงไปไปลายปราแมงลงคนเดียวซุกน้อยนอยนี่คือสิบพื่นเดตตื่นพี่น้องเท้าเขาแล้วพี่น้อง เดี๋ยวสิป่ะพี่น้องเดี๋ยวไปเบิ่งหมากหนามที่คู่จอยปิดมาเมืองยานี่ก่อนสิไปเบิ่งหมากหนาพี่น้องพาพี่น้องมาหามเพื่อก่อนเอากระแจมาให้อายก่อนเนาะพี่น้องเอ้าเสียกี่บ๊ะ ข้อสีห้ามอันนี้เนาะพี่น้องห้ามเพื่อห้ามเพื่อขืนก็เลยอันนี้ต้องมาหม,ามา่างกอนหมา่มางเอาแต่เพื่อออกนะพี่นอ้องหมา่างออกหม่างออกที่ระล่ำแล้วก็ซีผ้ากันห้ามขึ้น mm hmm. อันนี้เป็นไอปีใไม่ครับเ mm hmm. บาหน่อยเดี๋ยวบาวบาสีดาเฮิมนะพี่น้องกำลังเ mm hmm. สียวปีนี้แบบว่าสภาพนะนะพี่น้อง สะท้านไหมบ้าอยู่ได้โดนโดนพี่น้องบรรยากาศย่ามเสาร์พี่น้อง,ง,องเดี๋ยวพาพี่น้องมาย่งางเด่นก่อนเนะาะจักหน่อยย่งางเด่นพี่น้องปีนีแบบ สะพานไม้ไผ่แบบคุ้มค่าขนาดได้พี่น้องแบบว่าแบบว่าหนาม,มันถ่วมสะนะเพื่อนกะเพื่อนกะได้เก็บเงินโดนอยู่เลยพี่น้องเพราะว่าปากติแต่ละปีเนาะแบบว่าถ้าฝนตกมาหนาแห้งๆหนาม,มันก็สิขืนเต็มนะพี่น้องแต่ปีน,นี้แบบว่าตอนบอบบี้มาถ่ายคลิปตอนได้อาทิตย์ก่อนเลยพี่น้อง ปีใหม่คิดว่าขัวคนสีแบบบาโบยูแลละนะแต่ว่าน้นามันก็ดีที่หนาม,มันบกเนาะพี่นนอกดีที่หนาม,มันบกขอดีของสภาพกะกะอันนี้เลยพี่นนองมันสะดวกสบายนะมันข่กวาเฮาขีาคเคือเวลาย่างกส็สบายแต่ว่าอาจจะวาดเียวหน้อยหนึ่งก็คือเวลาขามโหลดเนาะพี่นนองเพราะว่าปีใหม่ก็เคยแบาบว่าอันนี้ขัวฮากไปเทอนหนึ่งแต่ว่ามันก็ เท่าก็คอยขี่คอยไปคอยมาเอาให้ได้พี่น้องขี่สะพานกะใครก็ขี่เพื่อขี่เพื่อมันกะมันกะเมื่อยคนขคับเพื่ออะไรพี่น้องขับขามไปขามมาเพราะว่าตะกี้ปีใหม่ก็เคยแลนเพื่อมันกะเมื่อยนะสกุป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 มาพี่มาพี่ลูกสกุปสกุป มาเบาสุกน,น้องเพียวมาเบาสุกกับมานะึ่สกูปปี้ตีตนมันพี่น้องปกติมันสิถือค้งนะพอมาตัวนี้มันขี่ดือด้อเด้พี่น้องมันมาก,กัดเป็ดกัดไก่ก็เลยต้องผูกไว้นี่ได้ฮะนี่แต่โบเลยผูกอะนี่ได้ฮะก็เห็นแบบว่าโบเลยผูกไม่พี่ลูกสกูปไม่พี่สกูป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 ไปคืนปะโตใหญ่ใหญ่ คุณดุนอยู่มันกินเกะมาตล้างตัวนั้นคอยแกะมันออกมันก็ไปกินเอาขาวแดงมันกานะกะผูมันคืออึนแต่เนื่องไลามันมาเหาผูมันมันลงไปสักคนแล้วบ๊อบบี้จมพี่น้เนาะว่าคอยอันเป็นยังกับม็อบเป็นมิกระที่เนงแต่วันจูเลียนสองคาสี่ผา โอ้ไปบานกวอเขาขี่ดื้อมันก็บอะไรขี่ดื้อขนาดนั้นขี่ดื้อพี่ขันเดียวเขาเขาเอาอย่างอยังห้มันเดียวมันก็คุ้นเบ้านเป็นบาซื้ออักบอร์เนาะเล้วท่านไหนคุณนี่ซื่อคือคือก็ทิ้งในปียางมูยางน้ำกดของกันยังไม่ยอมหยุด แต่ก็เลี้ยงเนี่ยสื่อก็บสื่งง้อขวงัไงจวอีปีสื่อกือถือง้อง้อขวางไปว่าแหละเมื่อยเฮ้ยบัดูกระผูกไปไลีนะอยากไปกินเขาเขาเฮงไปกินค่ะเนี่ยเปคนเดียวงององอกเขาด้ขันขมึงอยู่กักูังมือหนกก็อย่าจอยมือมากขำๆจุงหลดมาแต่น่ะะสกาแนเลแนไปหางงว เมื่อลุงอันน่ะลุงกี้กะกับไปพ่อปอกมาแลนลงห่วยไปดีอยู่ปลาพ่อปอกออกจากหวยแลนไปหัวหน้าไปแลนไปเบื้องหัวหน้าผู้มึงแหนหัวหน้าไอ้กวางผลพ่อปล่อยมาห่วยแลนก็ไปก็เมื่ออกูสิว่าว่าจังกูจังมีวิจับข้าววัวพัดกูมึงมวจับไหลมึงเอามาดูจูงมาให้กูกบบเดือดจัดเปิดคาดควงควดกันกูเห็น มาคุ้บเบาเกินใส่เบ้างฮะจนกูพอไว้จนกูไปแกะเอาแม่มันออกมามาป้องจนเหนื่อยจังไหนขย้อนมามีเสือกได้มือนนะท้ำหันสบายพอด น้าถาห้ามเหือเนาะพี่น้องสบายดีเช้าชัดชั่วบายค่ะว่าเลี้ยงงวแบบวัวได้นี่เด้อง่ายน้าถาแล้วเลี้ยงเนาะมาจมเหลืองงวงแล้วพี่น้องเลยน้าถาหามเหือสูดขึ้นเนาะพี่น้องคอยสูดทีละหน่อยอุ้ยเป็นตะกรงเลยหูซึกบอดีเด้อพี่น้อง ไปพี่น้องคือน้องนิวกับบมาคือหนึนดยวเกือบคู่มือองา้าคืักเนวเือนกไหนไใช่กันนี่วยูเนาะใหนิวเป็นตะกอเดี๋ยวถ่ายอีกนิดนึงกันได้ ก้อนไหนอเผ่าดึกด้าทุกคนกันเอ้าพี่น้องเดียวใจกันดิปีใหม่ฮามเพื่อเฉลยกันก่อนเด้อเดี๋ยวเฮาสีฮามลำนี้เนาะแล้วก็สีเอาขืนมาสองลำเนี่ยเพราะว่าเ้าจะขืนมายากคะแนนแต่บอบบี้แบบคือเคิร์ฟพี่น้องเอวคุเขนลูกกระเถอบตั้มเขงแล้วก็ตอนนี้เฮาก็หฮาม เสือลงมาขึ้นมาเดียบลอยแล้วพี่น้องห้ามขึ้นมาเดียบลอยสองลำอุ้ยปวดแอวและะ้วก็ ห้าเพื่อนใหญ่ขึ้นแล้วก็เซลเพื่อนหน่อยลงเนาะพี่น้องเพราะว่าห้าบ่มีเพื่อเที่ยวแล้วถ้าบ่เพื่อนหน่อยลงเพื่อนหน่อยหันเบาเพื่อนหน่อยนี่เพื่อนเที่ยวเนาะพี่น้องมักดินใหม่เป็นสิเป็นหมากเลยพี่น้องกำลังเกี่ดอก

ตัดเอาเน่ยตเตัวนหะออกแล้วอ่นนนอย่อย่ปด้านทั้งหนามาอยู่ทั้งขางยนต้งใสเออตรงนี้จะได้เเรียบร้อยพี่น้อง ที่เที่ยวสำไยกว่าได้เลนมันเพราะว่าไผ่ไงไผ่ไงหลังนั้นคนก็ได้อยู่แล้วละ้กะ็ตอนนี้เรากะดเดียบลอยแล้วพี่น้องฮามเพื่อเดียบลอยสิาพาไปรีวิวมากน้ำมาเล็ดพันธ์จากฝั่งไทยไฮบอบบี้รีวิวบอบบนะอันนี้เฮือนบอบบีนะ้เนาะหลังจากที่เป็นใหญ่มาอยู่ยังคาวอนแล้วพี่น้องปับ๊บปังปุดีปังปุดี <laughs> อุ้ยอุ้ยอะไรร้หน่วยแล้ววะนี่เด้อพี่น้องสีนับให้เบื่อหน่วยหนึ่งแล้วก็อยู่ข้างในสองเลยจอดปิดอันนี้หนีบอกสามหน่วยสี่หน่วยเฮ้ยสี่อนี่หน่วยใหญ่ี่สหน่วยานุยหกหน่วยเจ็ดหน่วยนับเบิ่งวาท่าีเพิษเ่องกัมด้นเว่าเ็นเถ่อาใหมดน้เบิ่ม้าแปดหน่วยเจ็ดหน่วยเก้าหน่วยสิบหน่วย 1หน่วยนับเบองหันจังหน่วยเอสบเอหรอเราเป็นโบรลายนะค่ะปกติของเขาเป็นสีละตัดจะมันเน่าได้เห็ดหมาเราะเน่านเดีไปตงเขา้วลูกเองมันเหียขึ้นมาจ้ะเห็นหนาขนาดเ่าดเนาะสบายดีสบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องแจ้งนี่บอกถพะพอืเอาเลยแจ้งนี่บอกว่าัวตแต่งหน่ง มมเล่นันแต่ฟัง,ง่านนี่ดีแส้เท่าดีแทงางไทยกับ <laughs> บัแก้บัลกพอดกับเมเลชันจต่ฟังไทยเออใจความสูงสามเมตรสี่เมตรมันมันสูงน้ำแดดเออเจจากหัวมันสูงน้ำแดดน้ <laughs> มันโฮมมันถึงมันเกิดเาขึ้นไปหาแดดเออมันโฮมเนี้ย่างนี้มันเกิดเผาขึ้นไปหาด,ดขซอนยังที่นอนคอฟซอนแบบไหนเ็นอยู่โม่แบเหนอเอ้ยนอน เห็นนากาทงตโตจะซื้อมาปลูกมันยหญ่เนี่ยนี้แหละบ้าของไทยพี่เนาะต้องงั้นสิอ้าวคงเห็นหมากใหญ่ปีคัพเป้คือน่าปูว่าปูกเถื่ออยู่ม่วลาเห็นหมากยหญ่ใหญ่นวนี้แหละนากาทงมันยหญ่ตัวเหาซื้อมันตะปักเซ่ต้องแบบเอฟซีหายเงินพอไปซื้อมันตะปักเซ่เด้อบ่ซื้อมาแต่ไทยบ่ตอนยู่ตลาดไทยเขาไปหล่อซื้อในพักแต่ว่าเขาเห็นอยู่ในทงเพื่อปลูนั่นแหละหมากยหญ่จยอะสิ แต่ว่ายูปักเซ่เขากับมีคล้ายเนาะแต่ว่าเขาก็นัาเขามาจากไทยคือกันของไทยเว้ยนะส่วนลายเห็นเป็นของไทยของไทยมันเยี่ยมจริงๆริงเขาไปหนึ่งกับสมมาข้างข้างๆแหละสมมานะสมมาเนาะมาชิเบิ่งว่ามันสิแสีบอยู่บอเอาะพียวเสีบอยู่บอว่าสิขังนอกงามข้างในสีเสบอยู่บอมันก็นังเป็นก็ได้ลายเบิ่งแล้วมันยังไม่เนาะ้าเฮาส่วนได มีแต่เห็ดต่หนึ่งเนาะไปเนาะาอื่นเขาสิพัดสีต้มจืดตมแลลองเอาไปพัดอันนี้เล็ดพัดใส่หมูเัเส้นหมูหาท่มันแต่หนึ่งเล็ดหยอยมันบอกเล็ดหนอยไปกินเล็ดออาไปกินมาหยบนา่ี่ยน่รุมอย่างไบ่อนี้พี่อยาจะขอบอเห็นว่ามันนับบองนับหรือเ่าบอบตนี่ับแล้วจะมาบอบรมเบิด สิบเอ็ดสิบเอ็ดเมื่อี้้เือจอแต่ว่ามันยังเป็นไม่เห็นไรอยหนอมนเวนาะมันเป็นใหม่เห็นไรข้าวโพดสูงสามเมตรเฮงเลยซีไปสิบสามสี่เมตรเอาถอนมาแทอทอนสี่เมตรมาแทอกูยันตัมยันทอตัมกลัวหยันเน้ากลัวสี่เมตรหยันเนยากลัวสี่เมตรแต่หมากผสมมาจาก สีดีว่อกหยังนเน่พี่น้องทีเป็นมาเลทขั้นจากฝั่งไทยหนึ่งก็คือมัน้นาไทยอันมังหนามพี่กันมัยจ้าเขินอ่นมังหนามมักต้นบ่นมัหูพี่กันเราฝัง่งไทยเป็นอัอิ่นเนี้พี่นง้งสมซักไหมพี่ลูกสมซักสมซักสมซักหมากกอดก็นั่งเป็นมาเน้อพี่นอ้องคว่ำซูงก็มาหาเมทแมร สูงแค้ไสูงก็ดีพี่น้อ่ะความสูงเพราะว่ัน่มมันก็เลยหยวกขึ้นนะเพราะว่าอยู่นี่มันห่มพี่น้องมันก็เลยอันนี้มันก็เลยขึ้นนะนะมันขึ้นไปห้าแดดเลยเพื่อจะแดดขึ้นห้าแดดแดดเพื่อจะทึ้งมันงายทุเรียนมันบ่พอแหลกบว่ามันชุบเก่งเฉยโมง้ามขึ้นปีเจ้าปู่ก็ไปเนาะปลาเป็นถอดเองอันนี้ก็เป็นทุเรียน ทุเรียนเล่าด้วยต้นนี้ม่วงทุเรียนไทยทุเรียนทีพอไอยนี่ต้นม่วงต้นม่วงชีเกตนี่ต้นม่วงไทยวะนี่เอาหมากหนาดี่เขไหนไมันเหรอนี่ต้นม่วงไทยเออพี่น้อง <laughs> เพื่อนนิยมจะคล้องไทย <laughs> <laughs> อันนี้กับมะฮูมาเลยทา่ทานจากฝั่งไทยที่กันอันนี้มะฮูมาเลยท่านทักอันนี้กับจากฝั่งไทยด้อพี่เนะาะมะพริกนี่มะพริกเล่า

ไปเห็นักได้กนเลยนวงี่ามเลยพะยังมาเคยบุรพาะพาจากเมล็ดพันจากฝังไทยงามีคอยซื้อมาแล้วคอยว่ปลูกเอ๋ยแล้เห็นเราก็ได้เอามาปลูกบปีคงงาม กินมะทดแบบนี้อันนี้จะเพงเบิ่งพักแพร่ไหมหรืจะงามงามเขาคือปลาสีบไผ่เนี่ยเขาแพรปใส่ป่นเก็บแบบ่เก็บเดี๋ยวใส่เดี๋ยวพักแพร่งามงามที่เนาะปกติพักแพร่พักแพร่มันเป็นพักแพร่หน่อยว่ามันบองพักแพร่ใหญ่พักแพร่อันนั้นไนไหนตุ้งเอามาทำซะยังตะข่ายคอเขาจะมาเนาะเพอาะมากือมันชี้ก็เสียแต่มันในห้องเขาตายไปเลยนะฮะมันมันถือผลนี่เอื้อยเอื้อยเป็นคนเอามาปลูกทั้งเบิร์ตเนาะเนรอ ตะกี้ค่ะพี่ไม่เป็นคนปลูกเบอร์ผีผมได้คิดว่าโอ้มันมันหักสาอยากไรมันมีเผิวอโลงเผิวอันยังพี่ไม่แบบพิมพ์ละแบบเศร้าเดี๋ยวนั่งเอื่อยรอมาเห็ดมาหักสาวเวอร์จะจะเบิ่งหมาหม,มาก็ต้องเสียเป็นตะก,ก,กี้มันงอเง,งี้ยตอนจะปลูกแต่เขาปลูกมันงงเงียง้ย,ยก็ต้องเดิมเป็นไะพี่น้องเดียวเขาเมื่อเบิร์หนึ่งบางหนามเขาปะห่างใบเยอยนะนะ,ะมันสีแสบต่หนึ่งเดบบลอยแล้วพี่น้อง นึ่งกินกับปนปลาปนปลาหไข่ปนปลาแก็ะนั้งไข่แล้วก็ะนั้งน้ำน้าแมนความเอฟซีเพิ่นคอมเมนต์มาเด้อเพิ่นว่าพนสิตกพี่น้องมันก็เป็นเมืดเมิไข่ตุ้นบ่ใส่หมูใส่เสี่ยงนั่นละตี๋ไป็นเนื้อปนปลาเยี่ยปลาทูอ่ะปลาทูก็ปลาขาว อันนี้เป็นปนปลานี่พี่นนอกหมากนำ้างซุบ หนงกินก็ป่นเดี๋ยวจ้อยสำนีพอดีอยากหายแก่กว่านี่แล้วสำนีพอดีกินได้มันแสบเอออือข่าปปวป๊อปป้าไปเห็ดแนวพิดมาโหลดตัวมันตัวมันใหญ่ทำการค่ะเดี๋ยวไปกินข้าวก่อนเลยพี่น้องกินข้าวแรกก็อนเตรียมตัวออกไปสวนเนาะเจอกันใหม่คลิปหน้าน้องคนนี่บ๊ายบาย